ครับสำหรับคนไข้ที่เขาไปเก็บปัสสาวะ แล้วเขาอาจจะเก็บน้ำเปล่ามาให้เราอย่างเงี้ยครับ ก็เคยมีโอกาสสอบถามกับคนไข้นะทีนี้คนไข้ส่วนมากที่เก็บน้ำเปล่ามาให้เราอะครับ ก็หลักๆมีอยู่2อย่าง อย่างแรกก็คือเขาอะมีความกลัวเหมือนกัน กลัวว่าจะเจออะไรสักอย่างในเยี่ยวของเขาอะครับ บางคนก็อาจจะเสพยามาก็กลัวว่าจะพบสารเสพติดนะ บางคนก็ไม่ได้เสพมาหรอก แต่ว่าก็กลัวอะไรอย่างเงี้ยครับ บางคนก็มีประจำเดือนนะ เราก็บอกไปแล้วว่าถ้ามีประจำเดือนให้ฉี่ส่วนแรกทิ้งไปก่อนแล้วก็เก็บส่วนถัดไปอย่างเงี้ยครับ เราก็บอกแบบนี้ แต่บางคนก็กลัวว่าจะเจอนู่นนี่นั่นต่างๆเงี้ยครับบางคนก็เสพมาจริงๆ แล้วก็เอาน้ำเปล่ามาให้เราเพราะกลัวตรวจเจออะไรอย่างเงี้ยครับ บางคนก็เสพมาแล้วนะ สารเสพติดในปัสสาวะมันหายไปหมดแล้ว แต่ก็กลัวว่ามันจะยังอยู่ก็เก็บน้ำเปล่ามาให้ บางคนก็เสพมาเมื่อคืน เสพมาเมื่อวาน ก็กลัวว่าวันนี้มันจะมีสารเสพติดอยู่ ก็เก็บมาให้ บางคนก็เพิ่งมีอะไรกับแฟน ไม่ได้ป้องกัน เพิ่งมีอะไรกับคนที่ไม่ใช่แฟน แล้วก็ไม่ได้ป้องกัน แล้วก็กลัวว่าจะพบว่าตั้งครรภ์ ซึ่งจริงๆอาจจะตั้งหรือไม่ตั้งก็ได้อะไรอย่างเงี้ย เออ ก็มีหลายเหตุผลแต่หลักๆที่เจอคือกลัวครับ คนไข้กลัวว่าจะพบบางอย่าง พบความผิดปกติ แต่ส่วนมากเขาก็รู้แหละครับว่าเก็บเยี่ยวตรวจสารเสพติดหรือเปล่าว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ pattern พื้นฐาน ส่วนมากก็เก็บปัสสาวะเก็บน้ำเปล่าให้เรา บางคนเยี่ยวไม่ออกก็เก็บน้ำเปล่ามาให้ เพราะว่ากลัวเจ้าหน้าที่จะว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งจริงๆแล้วถ้าสมมติว่าเราอะเราปวดเยี่ยวเขาให้เราไปเก็บเยี่ยวไงครับแล้วเราไม่ปวดเยี่ยว เราก็แจ้งเจ้าหน้าที่ได้ว่ายังไม่ปวดเยี่ยวครับถ้าตามคลินิกต่างๆ ตามโรงพยาบาลก็จะให้กินน้ำให้กินน้ำจนกว่าจะปวดเยี่ยว แค่นั้นเอง ถ้าตรวจสารเสพติดในปัสสาวะหรือตรวจการตั้งครรภ์ไม่ต้องเก็บเยอะนะครับ เก็บมาสักครึ่ง ml ก็ได้สักช้อนหนึ่งประมาณนั้น ไม่ถึงช้อนก็ได้ แต่ถ้าต้องตรวจความสมบูรณ์ของปัสสาวะ อันเนี้ยถ้าเป็นเครื่อง automate เนาะเครื่องอัตโนมัติก็อาจจะต้องใช้เยี่ยวเยอะๆเพราะว่าถ้าเยี่ยวน้อยๆเครื่องมันจะตรวจไม่ได้นะครับ ก็อาจจะต้องใช้เยอะๆหน่อย แต่โดยส่วนมากถ้าเป็นกระปุกมาก็เยี่ยวสักครึ่งกระปุกก็พอนะครับ ไม่ต้องเยอะประมาณนั้น แต่ใครก็ช่างนะครับ อันนี้ขอแนะนำนะ มีเพศสัมพันธ์ก็ต้องป้องกัน ไม่มีเพศสัมพันธ์กับใครสุ่ม4สุ่ม5สุ่ม7สุ่ม8นะครับ แล้วก็ไม่มักง่าย ไม่ปล่อยนอก ปล่อยใน ไม่อะไรทั้งสิ้น แล้วก็พยายามอย่ายุ่งกับสารเสพติด เผื่อวันหนึ่งตรวจแล้วมันแจ็คพอตขึ้นมามันจะลำบากเรานะครับ เป็นห่วงทุกคน แล้วก็อย่าเก็บน้ำเปล่าไปให้เจ้าหน้าที่ตรวจนะครับ มันไม่ดี